โอ้โหข้าวเหนียวมะม่วงแม่กินหมดนี่เลยเหรอคะ
จานเดียวเหอะใครก็จะกินหมดนี่ล่ะ
จานเดียวกี่รอบแม่
รอบเดียว
โอเคโอเคหนูยอม
มันอ้วน แต่เรามีตัวช่วย
อันนะ
เอาจริงนะถ้าไม่กินพวกเนี้ยก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วยแล้วปะ
แม่อดได้เหรอ
ก็ไม่ได้ไง ซื้อมาทำไมนี่กัดดูคนซื้อ
เออ
ไม่เห็นนะข้างหลังคุณแม่บอกอยากกินไง
ดูทุกคน
มันใช่เรื่องไหม
อยากกินต้องได้กิน คุณปนันสอนอยากได้ต้องได้
อืม
อยากกินต้องได้กิน
แต่เอาจริงนะอันนี้เอาจริงๆเลยนะแบบจริงๆเลยนะถ้าไม่มีตัวช่วยอ่ะก็ไม่กล้าขนาดนี้นะเพราะว่ามันจากน้ำหนัก70กว่าแล้วแม่งอ้วนมามากแล้วอ่ะนึกออกปะแล้วเราก็ไม่อยากกลับไปอ้วนแล้วไงการมีตัวช่วยนี่ไม่ดีนะมันทำให้เราไม่มีวินัย จริง
ว่าแต่แม่ราดกะทิหรือยังคะ
หมดถ้วยแล้วกะทิเดียวเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นเหรอ
อ๋อ ไม่น่าถามเลย
พอ